สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ไอทีกับพี่อาร์ตชนนัทคำชของ vlog เรื่องรถครับ และวันนี้เราจะมาต่อกันกับเจ้า Mercedes-Benz C Coupe นะครับ ชุดแต่ง Prior Design ที่ จูนมาแล้ว Stage 2 นะครับ มีดาวเอมี catless downpipe มีท่อนุ่นนั่นนี่ มีเทอร์โบเขาเหมือนกับเขาโมมาแล้วแหละ เบื้องต้นเนี่ยจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราเล่าให้ฟังว่า วิ่งแล้วมันแปลกๆยังไงไม่รู้ คือจะว่าแรงมันก็แรงอะแต่ว่ามันไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่นะครับ ก็เลย เอาไปขึ้น dyno มาก่อนรอบหนึ่ง มันได้แรงม้าทั้งหมด 180 กว่าแรงม้าที่ล้อ 200 กว่าม้าที่เครื่องนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงทีเดียว เพียงแต่รู้สึกว่า มันจะจี๊ดกว่านี้ได้หรือไม่นะครับ ก็เลยจัดการยกหูโทรศัพท์ครับ หาคุณออฟโมชั่นกลาด ปราดแรกเลยคุณออฟคำแรกขิงเลยเฮ้ยพี่หรือว่าพี่เป็นชินกับความรู้สึกของไอ้เจ้า E 200พี่หรือเปล่านั่นมัน 2,000 นี่ 1,600 พี่แม่งนี่แรงแล้วพี่คิดมากไหมเปล่า โอเค ก็คาใจนะแต่ว่าเราก็ต้องการทำคอนเทนต์เพื่อจะให้รู้ว่าเราซื้อรถซิ่งมือสองมานั้น เราต้องทำอะไรกับมันบ้าง แล้วก็ตรงไหนที่เราไม่ถูกใจก็เราก็ต้องไปแก้ไขและหาข้อสรุปบทพิสูจน์กับมันนะครับ เริ่มจาก step แรกนะครับ แวะมาที่ Motion Garage ก่อนนะฮะ มาถัดการทำ smoke test เช็คดูว่าระบบอัดอากาศนั้นมีตรงไหนรั่วหรือเปล่านะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยรถมันแรงม้ามันมาไม่เต็มที่นั้น อาจจะมีท่ออากาศรั่วชาร์จไปอะไรเอ่ยเนี่ย เป็นไปได้หมดบางครั้งเนี่ยอย่างของผมเป็น 740 ที่ ยังไม่ได้ลงคลิปเนี่ย คือตรงนั้น diverter มันรั่วก็เปลี่ยนใหม่ ม้ามาเต็ม boost มาครบนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มจากการทำ smoke test ดูความสมบูรณ์ของตัวรถกันก่อน เป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับไม่รั่วครับไม่รั่วครับ
รั่วป่ะ พอมันไม่รั่วอากาศทำงานปกติมั่นใจแล้วว่า boost ฉันมาเต็มแน่นอนก็นี่ครับ dyno damp ไปหาน้องโตเหมือนเคยครับ dyno damp เนี่ยราคาจำง่ายๆครับ ขึ้น test 5 run 1,000 บาท ก็นัดน้องโตกับคุณออฟไว้ไปจัดการช่วยนะครับ ทั้งสองคนเขาก็ช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนจะวิ่ง ทั้งสองคนก็ฉงนงงงวยกับชุดเทอร์โบที่เขาทำมาแล้วก็ตรวจสอบเพื่อความแน่ใจไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ผิดคาดบน dyno หลังจาก dyno ไป 5 run นะครับ ก็ช่วยกันดูกราฟ ช่วยกันเช็ค log ช่วยกันเช็ค Data ต่างๆ ที่ระบบคอมพิวเตอร์เก็บออกมาได้ ผลจากการทดสอบเนี่ย ค่าการทำงานต่างๆ นั้นสรุปออกมาได้ว่าชุดเทอร์โบเดิมที่เจ้าของเก่าอัพมานั้น boost ติดช้ากว่าเทอร์โบ standard ของรถยนต์ แต่ว่ารอบปลายนั้นมันจะลากได้ยาวกว่า การจุดระเบิดต่างๆ องศาไฟทำออกมาได้ค่อนข้างดี การทำงานของตัวเครื่องยนต์นั้นสมบูรณ์นะครับ ยังไม่เจอ fault ดูกราฟ ดูพวก lambda sensor ต่างๆ ดูองศาการจุดระเบิดดูการเปิดปิดของ wastegate ในการคุม boost นั้นทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียว โอเค ก็ตรวจสอบเบื้องต้นหลาย ๆ run แล้วก็คุณออฟเขาก็จัดการเรียกว่าเข้าหลงเข้าหลอกนะครับ เก็บข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ผ่านการวิเคราะห์ให้นะครับ
ช่วยวิเคราะห์ให้
ก็ คุณออฟว่าไงบ้างครับตรงนี้
ผมว่าค่อนข้างปกตินะครับ จากการกับรถคันนี้ ถ้าดูในกราฟเนี่ยแบบขับค่อนข้าง smooth แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย
เหมือนมันไม่ดึง
ทำไมมันมาช้ามันไม่ดึง นั่นแหละ
คิดได้ไปเอง
เราคิดมากไปเอง
หรือว่าเพิ่งทำ740 stage 2ไปแล้วมาขับคันนี้รู้สึกว่าทำไมมันไม่มันหรือว่าอะไรใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเราขับกับรถเครื่อง1,600เราไม่สามารถไปเทียบกับต่อให้เป็น
เรามโนไปเอง
benz เครื่อง 2,000 M274 1,600 ก็สู้ 274 ที่เป็น 2,000 ไม่ได้นะ
ถูกต้อง
400 ซีซีนี่มีนัยยะสำคัญนะครับ
โอเคดังนั้นคันนี้ทำงานปกติ แล้วก็เมื่อกี้คุณออฟเขาเปิดกราฟให้ดูจากเครื่อง M274 ที่ใช้เทอร์โบ standard คุณออฟเทียบกราฟให้ดูแล้วเนี่ยคือหมายความว่าช่วงต้น
เราติดเทอร์โบที่ตูดหลังใหญ่กว่าโครงหลังใหญ่กว่าเนี่ยมันจะทำ boost ได้ช้ากว่า แต่ว่าข้อดีของโครงหลังใหญ่นั่นหมายความว่าเราจะได้ช่วงรอบปลาย ที่ เทอร์โบทำงานน้อยหนักน้อยลงดีกว่า เพราะว่าพอมันระบายไอเสียได้ดีขึ้นน่ะ มันก็ จะแรงต่อเนื่อง
อ๋อ
ไม่ทิ้งปลาย
เอามาถ้าออกตัวพร้อมกันพัวเนี่ยเทอร์โบ standard จูน stage 2เท่ากันมาขี่คันนี้เนี่ย อาจจะ
0 ถึง 100
0 ถึง 100
กับช่วงออกตัวถึง 60 กิโลเมตรแรกเนี่ยเทอร์โบ standard ขึ้นหัวได้ แต่พอเกิน
ขึ้นนิดนึง
100อ่ะ60 ถึง
ปึ๊บ 60ถึง 100ปึ๊บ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 
100 เนี่ยอาจจะขลุกขลิกนิดนึงแต่พอ 100ปุ๊บไปแล้ว
เราไปแล้วคือถ้าเราลอยมากดปุ๊บเนี่ยเราได้เปรียบ
ใช่ เราต้องเล่นรอบ
ถ้าเอาแต่ต้นรถติดไฟแดงไฟแดงไฟเขียวปุ๊บกดแล้วยกเนี่ย standard ได้เปรียบ
ต้อง
นี่เจอบนทางด่วนลอยๆปุ๊บแกกดมาดันตูดมาเราดันออกปุ๊บเรากินได้ยาวกว่า
ใช่ถูกต้อง
อันนี้คืออาการของรถที่เปลี่ยนใบ ไอเสียไอติดของไอเสียมา
โค้งไอเสียมา
ก็สรุปแล้วที่180กว่าแรงม้าที่ล้อ200กว่าม้าที่ตัวเครื่องตรวจสอบแล้วก็โอเคอยู่คุณน้องบอกว่า สามารถเขี่ยปลายได้หน่อยนึง
ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าทำหลังจาก 5,000 รอบไปแล้วเนี่ย
ดันขึ้นมาอีก
เราเห็นไหม
แต่ว่าเราดันบูทดันน้ำมัน
ตรงเนี้ย boost มันเริ่มถอย ใช่ปรับ boost ปรับน้ำมันตรงช่วงเนี้ยให้ boost มันขยับมาเป็นเส้นตรงได้แรงม้าเราก็จะขึ้นได้อีก
แต่ยาวกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่ครับ
อาจจะแตะประมาณ190กว่า
น่าจะมี200
ไม่เป็น200
น่าจะมี200เนี่ยเพราะว่า เราดูจากนี้ ทีนี้เส้นนี้ เส้นสีฟ้าคือ wastegate ประตู wastegate
อ่าฮะ
ปกติรถคันเนี้ยจะ ปกติคือปกติปิด
ปิดใช่
ทีนี้พอมันต้องปิดเพื่อเรียก boost พอ boost มาเสร็จปุ๊บมันก็
ผมว่า ต้องคลายทิ้งคุมบูท
ค่อยๆเปิด พอนี้ปล่อยเปิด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 แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ช่วงนี้ที่ผมบอก
ตรงนี้บอก
ถ้าสมมติว่า
ถ้าเกิด
ถ้าผมยกขึ้นมาอีก
ยกอีกนิดนึง
เส้นเนี่ยก็จะนอนหรือขึ้นแล้วแต่เราเพราะตรงเนี้ยเราอยู่แค่ประมาณ 60% เองเรายังมีพื้นที่ให้เล่น
ยังเปิดบูทได้อีก
ใช่
คือรีเวนเกียร์ลงอีก
มันยังสามารถปรับได้แล้วเราปรับ wastegate ให้ ปิดมากขึ้นกว่านี้มันก็จะสามารถโฮ boost ได้นานขึ้นนะครับเพราะว่ามันยังมีช่องให้เราเห็น
กราฟมันเหลือที่ขึ้นได้อีก
ใช่มันเหลือที่เสร็จแล้วเราก็ทำการเพิ่มน้ำมันเพราะว่าพอเรามีอากาศเพิ่มเราก็ต้องเพิ่มน้ำมันให้มันทีเนี้ยรถมันก็จะเดินขึ้น
ทีนี้ก็ถ้าเกิดดูอีกหน่อยเนี่ยน่าจะเห็น200ม้า
น่าจะเห็น200ที่ล้อ
ที่ล้อแต่ เราคุยกันสองคนว่าเฮ้ยหาความจำเป็นไม่เจอ
ใช่ครับ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นรถที่เราซื้อมือสองมาสภาพนี้เลยเราไม่ได้เริ่มตั้งแต่เครื่อง standard
เราไม่รู้ว่าความเป็นมา ความไปเป็นมายังไงของรถคันนี้ทำให้แบบเฮ้ยมันก็คือความเสี่ยงนะถ้าคือถามผมว่าสามารถทำได้ไหมผมตอบว่าได้แต่คุ้มเสี่ยงหรือเปล่านี้ต้อง วิเคราะห์พิจารณาเอง
พิจารณาเอาเอง เพราะอีก10กว่าม้าจำเป็นไหมดีกว่ากับความเสี่ยงที่เราไม่ได้ทำเทอร์โบมาเองกับมือ
มัน ใช่เราไม่รู้ว่ายำอะไรมาบ้าง
และเครื่องประวัติอะไรอย่างเงี้ยถูกเราไม่รู้ว่ายำมันมาบ้าง
แต่ สิ่งที่เรารู้ณปัจจุบันคือคันเนี้ยตอนนี้มันวิ่งได้ปกติเลยมันไม่มี
มันวิ่งสมบูรณ์
มันสมบูรณ์มันได้ล็อกมันโอเคหมดแล้วก็ไม่มีควันอะไรให้ต้องวิตกกังวลอะไร
ก็เรียกว่าถ้าท่านเจ้าของรถดูอยู่ก็ <laughs> ไปนอนคิดแล้วไลน์มาบอกอีกทีก็แล้วกันก็วันนี้ขอบคุณโมชั่นกลาดครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าปกติอันนี้ไม่ใช่งานประจำอันนี้เรียกว่าคุ้นเคยกันเรารถมาทำหลายคันทำมาบ่อยเป็นลูกค้าประจำอย่างนี้ดีกว่ากล้าพูดเลย ก็เลยเอ้ยคุณออฟครับรบกวนผมนิดนึงสละเวลาให้ผมนิดนึงมาดูรถให้เราก็ขอบคุณโมชั่นกลาดและคุณออฟมากๆครับผมวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คำถามต่อมาคือเราทำอะไรกับมันได้อีกบ้างอีกทางเลือกหนึ่งคือถ้าเกิดคุณอยากได้รอบต้นที่มันมาเร็วกว่าเดิมเรียกว่าเทอร์โบติดเร็วกว่าเดิมประมาณสัก800ถึง 1,000 รอบนั้นเราจะต้องเปลี่ยนชุดเทอร์โบโข่งไอเสียใหม่ซึ่งเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ย การหาเทอร์โบมือสองของไอเสียมาใส่นั้นค่อนข้างยาก ส่วนมากร้านค้าจะขายเทอร์โบยกลูกมาเลยราคาประมาณ 20,000 กว่าบาท ซื้อมาปุ๊บต้องเอาไป service ครับ แล้วก็ค่าคันไม้คันมือมากก็ไป up ใบหน้า เหมือนที่ผมชอบ up ในหลายๆคันทำให้ boost นั้นมันคงที่ได้นานกว่าเดิมนะครับ เรียกง่ายๆว่าลากรอบได้เยอะกว่าเดิม อีกประมาณ 20,000 กว่าบาท จากนั้นเอารถไปจูนใหม่นะครับ อีกประมาณ 30,000 กว่าบาท เบ็ดเสร็จเนี่ยเราจะเสียเงินประมาณ 70,000 กว่าบาท กับการได้รถที่มีแรงม้าอาจจะไม่ได้ต่างกว่าเดิม แต่ม้ามาเร็วกว่าเดิมประมาณ 1,000 รอบ คุ้มไหมเนี่ย คันนี้นั้นคือกรณีศึกษาเวลาเราไปซื้อรถที่แต่งมาแล้วเยอะขนาดนี้นั้น มันมีสิ่งที่อาจจะลงตัวหรือไม่ลงตัวกับเราเกิดขึ้นได้สำหรับผมมองว่าเป็นเรื่องปกติครับ คันนี้โชคดีที่หลาย ๆ อย่างลงตัว สิ่งที่ขัดใจเพียงเล็กน้อยคือรอบติดเทอร์โบที่มาช้ากว่าเดิมนิดนึง ทำให้เราต้องกลับไปสวมวิญญาณเป็นวัยรุ่นลากรอบกันมากกว่าเดิมอีกสักหน่อย อีกจุดหนึ่งที่ให้ tuner นะครับช่วยเช็คก็คือว่าคันนี้นั้นจูนแล้วเติม E20 ได้หรือไม่นะซึ่งจริงๆแล้วนะตามปกติ tuner ไทยเนี่ยที่จูนรถแต่ stage 1ขึ้นไปเนี่ยก็มักจะจูนเป็น E20 อยู่แล้วเพราะว่า E20 นั้นจูนแล้วแรงกว่านะฮะเบนซิน 95 แต่เพื่อความรอบคอบครับก็ให้คุณออฟเช็คอีกทีหนึ่งจากตัวไฟล์ที่ดู log ออกมา แต่ถ้าให้ดูจากกราฟเนี่ย E20 น่าจะเติมได้
ดูจากอันเนี้ย ถูกต้องเพราะว่าไม่มีการ ติดฐานเลยนี่เส้นนี้เป็นศูนย์
ศูนย์ เท่าที่พิจารณาแล้วเนี่ยคันนี้นั้นสามารถเติม E20 ได้ครับก็สบายใจครับว่าเจ้าของเก่านั้นเขาจูนเป็น E20 มาจากนี้ไปแล้วก็เติม E20 ได้ ประหยัดกว่าและแรงกว่านั่นแหละครับสรุปรถมันก็แรงอยู่นะ187 แรงม้าที่ล้อ 215 แรงม้าที่ตัวเครื่องยนต์นะครับดังนั้นมันเป็นความมโนของตัวเองที่เราขับเจ้า M274 เครื่อง 2,000 นะฮะระดับ 221 แรงม้าใน stage 2แล้วก็มา สลับไปขับเจ้า 1,600 เทอร์โบแต่ว่ามันเป็นบล็อกเดียวกันคือ 274 ซีซีน้อยกว่านะครับก็เรียกว่ามโนไปเองนั่นเองนะครับสรุปว่าคันนี้คือทำได้ค่อนข้างดี เพียงแต่ว่าจะเห็นว่าในกราฟแรงม้านั้นตัวเทอร์โบนั้นมันมาอยู่ประมาณที่ 3,000 กว่ารอบแล้วก็ตัวแรงม้าสูงสุดที่มาที่ 5,000 กว่ารอบซึ่งมันเป็นผลมาจากตัวโครงหลังที่เขา up มาแล้วก็เป็นสูตรของเจ้าของเดิมที่เราไม่รู้ว่าทำที่ไหนมาประวัติซ่อมประวัติการแต่งนั้น ประวัติการจูนไม่มีอะไรเลยนะครับเราก็ต้องคลำทางไปอย่าง ที่เล่ามาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ถ้าเกิดเราเอาแบบนี้เดิมๆเนี่ย180 กว่าม้าบนล้อเนี่ยขับได้ขับสนุกออกตัวเนี่ยไม่ได้อืดเพียงแต่ว่าจังหวะที่มันกระชากเนี่ยมันจะต้องกดคันเร่งลึกหน่อยไอ้ผมเนี่ยที่มาจากสาย M274 เครื่อง 2000 หรือที่ขับ 740 อยู่เนี่ย เทอร์โบมันติดเร็วกว่า มันเลยเกิดการไม่ชิน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขับ C180 อยู่แล้วเนี่ยคงไม่รู้สึกอะไร และ stage 2นี้นั้นถ้าเกิดเราไปเขี่ยเพิ่มวัดดวง เพราะเราไม่รู้พื้นฐานตัวรถมาก่อนเนี่ย ได้ประมาณ 200 ม้าที่ล้อ สนุกดึงยาวๆนะฮะจาก 3,000 ไปถึง 7,000 เนี่ย ดึงกันไปแบบมันๆ แต่ถ้าเกิดอยากให้ boost ติดเร็วอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ครับ แล้วอาจจะจบด้วยแรงม้าที่ไม่แตกต่างกันมากนะครับ 190 กว่า 200 ม้า แต่ boost อาจจะมาเร็วขึ้นสักประมาณ 1,000 รอบ มันน่าลงทุนหรือเปล่าอ้าวเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือว่าใครเป็น tuner นะครับมีไอเดียอื่นๆ หรือมีสูตรไหนก็ คอมเมนต์บอกหรือว่า inbox ทักมาพูดคุยกันนะครับ ผมเปิดกว้างกับทุกๆ tuner ทุกๆ อู่อยู่แล้วนะฮะ ส่วนท่านเจ้าของรถคันนี้นะครับ เอายังไงคุณอัพบอกฮะ inbox มาบอกกันอีกทีหนึ่งได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้บ้างสำหรับคนที่ชอบได้รถแต่ง อยากได้รถมือสองที่แต่งแล้วเราจะได้ประหยัดไปหน่อย ผมเองก็หนึ่งในนั้น มีข้อคิดฝากไว้คือถ้าเกิดคุณจะซื้อรถมือสองที่แต่งแล้วนั้นหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องรู้จัก tuner รู้จักร้านแต่งรถที่เรียกว่าไว้วางกันได้ เพราะหลายๆครั้งหลายๆอย่างเนี่ยที่คุณซื้อรถมาแล้วมันสมบูรณ์หรือไม่นั้นคุณจะต้องไปฝากเขาตรวจตรวจเสร็จแล้วถ้าเกิดมีงานแก้ไขเนี่ยไงพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ต้องช่างที่รักกันจริงๆนะครับถึงจะแบบเฮ้ยมานั่งคอยแก้ไขงานที่เขาไม่ได้ทำ และงานที่ไม่ได้ทำแล้วมานั่งแก้ไขนั้นใช้เวลานานกว่างานทำใหม่แล้วได้เงินน้อยกว่าเยอะ อย่างเคสอย่างนี้เกิดเป็นที่อื่นเกิดผมไม่รู้จักกับโมชั่นกลาดหรือผมไม่รู้จักกับ tuner ใดๆเลยเนี่ย ผมเอารถไปอ่ะ จะให้ผมขับไปให้ใครดูดีว่าเฮ้ยช่วยดู log ซิเอาคอม OBD2 เสียบซิว่าตัว boost มันติดเท่าไหร่ดู lambda ดูเซนเซอร์ซิว่ามันปกติไหมมันก็คงลำบาก นั่นแหละฮะท่านผู้ชมคันนี้เนี่ยยังเหลือจุดจุกจุกจิกจิกนะครับอีกที่อยากจะทำก็คือว่าตัวท่อไอเสียที่เป็นระบบวาล์วเปิดปิดนั้นกดและเสียงไม่เปลี่ยนเว้ยอันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขของการซื้อรถมือสองมาแล้วมันต้องไปแก้ที่ไหนดีจะไปโอ้โหพูดยากมากเลยอ่ะต้องใช้เรียกว่า favor หรือใช้กำลังภายในในการไหว้วานรบกวนให้คนมาช่วยแก้ให้ต้องเริ่มตั้งแต่ไล่ว่าทำไมวาล์วไม่เปิด แล้วระบบเดิมมันเป็นยังไงมันมีกล่องคุมอยู่ข้างๆกล่องฟิวส์ในซุ้มล้อหลังด้านขวามือมันใช้ระบบไฟแบบไหนไฟจ่ายไหมท่อแวคคัมดูหรือเปล่า และอื่นๆอีกมากมายนะฮะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วนคลิปหน้าเราจะเอาเจ้า W204 c180 Prior Design ไปทำอะไร ติดตามกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่อาร์ขอตัวไปก่อนสวัสดี บาย